ตื่นเต้นมากครับผมก็แบบว่าคือ ตลอด 11 EP ที่ผ่านมาเนาะมันก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากๆจนวันนี้มาถึงตอนสุดท้ายแล้วก็ยิ่งได้มาเจอกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกท่านด้วยคือแบบดีใจมากๆครับผมแล้วก็ ตื่นเต้นหวังว่าจะสนุกไปด้วยกันวันนี้ครับ
มันรู้สึกใจหายแปลกๆเพราะว่า
อืม
คือมันเหมือนมันเดินทางมาประมาณ3 เดือนเนอะพี่แบบว่า2-3 เดือนแล้วรู้สึกว่าเราติดตามตลอดทุก
เออใช่
week อะไรเงี้ยครับพอจบปุ๊บก็ยังมาดูเทรนด์ดูอะไรตลอดเงี้ยแล้วก็
ใช่
พอมันมาถึง EP สุดท้ายก็เลยรู้สึกแบบว่าโหวงๆ
อืม
ครับผม
แล้วแบบในทุกวีคเราก็จะชอบแบบว่านัดกันวันศุกร์แบบว่าไป
ใช่
ไปแบบปั่นเทรนนั่งดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
ใช่
อาทิตย์ก่อนนั่งก็นั่งคุยกันก็บอกว่าเอ้ยมันจะไม่มีอีกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแอบ
อืม
ซึ่งแบบเสียใจเออ
ใช่เสียใจ
แต่ว่าวันนี้มันก็มาพร้อมกับความปังที่โซเอาแบบพร้อมกับแฟนๆนะเออ
ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องๆแฟนคลับทุกท่านครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอขอบคุณ ทุกคนที่แบบสนับสนุนแล้วก็แบบว่าคอยผลักดันซีรีส์ของพวกเรามาโดยตลอดคอยแบบว่าช่วยปั่นเทรนด์ช่วยอะไรหลายอย่าง
ใช่ ครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็คือ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็คือ ไม่มีเหงาไม่ได้ดูกันแค่สองคนแฟนๆเต็มเลยยังไงซิ
อ่า ก็ดีใจดีใจดีใจที่ได้ดูไปพร้อมกันนะครับผมเพราะว่าตอนแรกที่เราดู
ตื่นดีใจ
premiere เนาะก็ไปดูพร้อมกันเหมือนกัน
อ่า ใช่
วันนี้ตอนสุดท้ายแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาดูพร้อมกันทุกคนเช่นกัน
อืม แล้ว เตรียมหรือยังว่าตอนนี้ดูแล้วเสียงกรี๊ดสนั่นจะทำไงดีเออรีอง react
เขิน
เขิน
เขินนะครับเขิน
แฟนๆต้องเตรียมทิชชู่หรือว่าเตรียมติดบอกข้างๆดีคะ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่าง
หรือเปล่าไม่รู้ต้องติดตามวันนี้ฮะ
ขมทำไมขมมากขมหรือเปล่าวันนี้ขมหรือหวาน
ตอนจบแล้ว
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 ต้องหวานหวานหวานร้อยเกินร้อย
ตอนจบแล้ว
แต่ล่าสุดกำลังเปิดประตูอยู่นะ
อ่าอันนี้ก็ไม่รู้ครับผม
ก็ยังไม่รู้
เออมันแบบว่าอยู่เขาเรียกอะไรนะตอน EP 11มันทิ้งปมไว้อยู่นะจะ
ใช่ครับก็
ครับ
ยังไงจะก้าวข้ามผ่านหรือจะย้อนกลับมา
ทิ้งไว้อยู่
ครับ
จุดเดิม
ก็ต้องรอติดตาม
ก็ต้องรอติดตามอาจจะแบบ
แต่วันนี้ถ้าใครไม่ได้ดูในโรงไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเราสามารถดูได้ทางiQIYI นะครับผม
อ่าแต่ถ้าใครอยู่ในโรงก็คือจะได้ไปเจอสองคนนี้ไง
อ่า
ใช่
อ่า
เจอนอกจากเราสองคนนักแสดงท่านอื่นๆก็มากันครบเลยครับวันนี้
ใช่ครับครบเลย
อืม
อืม
อบอุ่นดีมากวันนี้รู้สึกว่าแบบ
อบอุ่นอบอุ่นสนุก
ทั้งแฟนคลับทั้งนักแสดงทั้งเรื่องทีมงานก็มาดูกันด้วย
ใช่
อืม เราสองคนต้องเตรียมทิชชู่ไว้ในมือด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับผม
เราสองคน
เตรียมเหมือนกันครับ
เออ
กลัวเหมือนกันกลัว
เช็ดเหงื่อตอนนี้
เอาเช็คเหงื่อ
อ่า
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
แล้วต้องมีหมอนด้วยหรือเปล่าแค่ทิชชู่แล้วต้องมีจิกหมอนหรือเปล่า
<laughs> จิกเสื้อมันก็ได้ครับ <laughs> อ๋อ
จริง ไม่ได้ซาลียืนอยู่ตรงนี้
อ่า
โอเค
เตรียมบอกลาตัวละคร
ครับ
อ่าแล้วเราสองคนล่ะ เราสองคนยังไงกับตัวละครสองตัวนี้
ก็ต้องส่งทั้งหมิงทั้งโจกลับเข้าสู่นิยายแล้วล่ะ
ส่ง ใช่จริงๆแล้วตอนถ่ายเสร็จเราก็ส่งไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าพอกลับมาดูมันก็ผูกพัน
เออมันผูกพันมันผูกพัน
ใช่แต่อันนี้คือน่าจะแบบเป็นการส่งที่แบบจริงๆแล้ว
อืม
สำหรับเรื่องนี้ให้อะไรกับเราสองคนบ้างคะ
ความจริงก็ให้เยอะมากเลยครับให้เยอะมาก อย่างแรกน่าจะเป็นเรื่องของ skill แหละ skill ของการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าตัวละครนี้มันก็แบบดันบาร์เราให้สูงขึ้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับก็ อีกอย่างหนึ่งที่ให้คือน่าจะดีใจที่ตัวละครได้ให้ความสุขกับคนดูทุกคน
เหมือนกันครับรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างเลยแล้วก็ คือมันทำให้เราได้เจอทุกๆคนด้วยทำให้เราแบบได้รู้จักกันได้รู้จักกับทุกคนอะไรเงี้ยแค่นี้ก็แบบเป็นการให้ที่สำหรับผมมันก็มากมากมายจริงๆแล้วครับ
อย่างภูมิเนี่ยถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบแทบจะพลิกชีวิตเราเลยไหม
ครับใช่ครับก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบได้มาเล่นเป็นตัวหลักครั้งแรกเลยจริงๆเลยครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนมากกว่าได้เจอกับพี่เขาได้เจอกับทีมงานได้เจอกับแฟนคลับทุกๆคนได้เจอกับพี่ๆอะไรเงี้ยครับ ทำให้แบบชีวิตภูมิแต่ก่อนมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบนี้ก็รู้สึก ตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจครับอบอุ่นดีมันรู้สึกอบอุ่นครับ
ของอ้ำนะคะเป็นไงบ้างการเติบโตของภูมิในสายตาเราที่ผ่านกันมาเออ
ดีใจดีใจเสมอเลย แล้วก็ดีใจที่เป็นน้องด้วยที่แบบได้มาเป็น partner ร่วมกัน ก็รู้สึกว่าเรามีความคิดหรือว่ามี vision ที่คล้ายๆกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพอแบบว่าพอได้ทำงานร่วมกันแล้วจริง ๆ มันแบบมัน flow มากมัน happy มาก แล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ ในอนาคตต่อไปก็หวังว่าจะได้ร่วม
หวังว่าเหมือนกัน
อ่าพูด
งานกัน
นั่นไงในอนาคตอะยังไงในอนาคตต้อง
แล้วนะพูดแล้วนะเออ
spoil นิดนึงไหมคะ
เออมีอะไร
ในอนาคตเดี๋ยวปล่อยให้เป็นทางผู้บริหารเขา spoil แล้วกันครับ
รายละเอียดแฝงครับ
กลัวหลุด spoil
เออจะหลุด spoil ไหมจริงๆแล้ว
เออ ถ้าสมมุติว่าฝันที่เป็นจริง
นะครับ
ฝันที่เป็นจริงคือทิชชู่มา
ก่อนที่เป็นจริงครับอันนี้
ถ้าฝันที่เป็นคือหมายถึงว่าฝันที่เป็นจริงของแฟนๆเนอะได้เล่นคู่กันอีกคือจะเป็นแนวไหนกันเนี่ยเออเพราะว่าอันนี้ก็คือครบรสอยู่นะ
ครับ โอ้เราคุยกันหลายหลายอย่างมากเลยอะครับ
ความจริงก็ ความจริงก็ได้ทุกแนวนะหมายถึงว่า
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เข้ามาก็พร้อมจะรับเสมอพร้อมรับทุกโอกาสที่เข้ามาเสมอครับผม
อืม ใช่ครับ
จริงจริงๆแล้วอันเนี้ย EP สุดท้ายจริงหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรแบบ special ไหม อ่ะอ่ะอ่ะ
ต้องรอติดตามในโรงต้องรอติดตามในโรง
ต้องรอติดตามครับในโรงครับ
มีลุ้น
แฟนๆคาดหวังแล้วนะ
ต้องรอติดตามในโรงครับเพราะว่าเดี๋ยว อันนี้เราจะให้เป็นหน้าที่ของทาง CEO
อ่า
อ่า
ใช่
เพราะว่าเราใช่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราโดนปรับ
เราโดนปรับ
โดนปรับครับผม
แต่ลุ้นได้
ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นได้ครับลุ้นได้เลยครับ
ลุ้นได้แน่นอน นอกจากนี้อะค่ะนอกจาก อาจจะมีความ special EP special หรืออะไรไม่รู้เนาะเราไม่รู้มีอย่างอื่นอีกไหม
อย่างอื่นไม่ถึง
special มีแน่นอน special มีแน่นอน
แฟนๆอินเตอร์ล่ะ จะมีโอกาสได้แบบว่าพบปะหมิงโจไหมนะ
เพิ่งจะประกาศวันนี้
เอาพูดไปเลยก็ได้ครับว่าเดี๋ยวทาง
อ้าว
CEO เขาจะขึ้นมาพูดเองครับผมอันนี้ก็อยากให้เราติดตามเราไปชมกันในโรงแล้วกันครับ
ให้เป็นหน้าที่ของท่าน CEO
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นหน้าที่ของเราสองคนนอกจากตรงนี้แล้ว แฟนๆหลังจากนี้เนอกแฟนเจอเราสองคน
ก็ถ้ามีโอกาสก็เจอกันในงานตามงาน
ทำงานครับผม
ใช่ครับ
ในรายการ
ในรายการอัพ-ภูมิพัฒน์ด้วยครับผม
ในรายการอัพภูมิพัฒน์ด้วยใช่ครับ
ครับฝากด้วยครับ
ก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมยังจะจับมือ
ก็ยังทำอยู่ครับ
ยังทำอยู่
น้องพาไป
ยังทำอยู่ครับ
อ่าฮะ
บางทีต้องให้น้องจับมือเราไปมากกว่าฮะ
เออ
จับมือยังไงนะจับมือยังไงนะ จับมือยังไงนะ
อ่ะจับมือเลย
จับมือ
เออ
จับมือ
เอาากดีไหม
ครับผม
ครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามคู่เราแล้วก็ติดตามวันนี้ค่ะรับรองว่าพิเศษแน่
ครับผมก็ฝากติดตาม MyStandin ตัวนายตัวแทนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเราสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง
รับชมย้อนหลัง
iQIYI นะครับแล้วก็ www.iq.com นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูในนั้นได้ ใครดูแล้วก็ดูอีกได้
ใช่
หรือว่าใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ดูก็เข้าไปดูได้เช่นกันครับผมก็
ใครที่แบบว่ามีเพื่อนๆที่อยากแนะนำซีรีส์ดีๆเรื่องหนึ่งก็สามารถแนะนำได้นะครับ MyStandin ก็แนะนำได้
ครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์น้ำดี <laughs> ติดขมซีรีส์ติดขม
ติดผม
แต่ว่าก็
ติดผมหนักผมปัด
ติดขมหนักติดขมหนัก
ผมหนักมาก
ครับผมแต่ว่าก็เชื่อว่าทุกคนจะได้สนุกไปกับทุกตัวละครในเรื่องเรื่องนี้ด้วยครับผม
ใช่
อ่ะก่อนสุดท้ายเนอะขอถามว่ามันมีแบบว่าไหนๆก็เดินทางมาเกือบสุดท้ายแล้วมีซีนไหนเป็นพิเศษที่แบบว่าอยากให้แฟนๆย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งบ้าง ของแต่ละคนขอซีนเดียว
ครับผมดูทุกซีนเลยครับ
อืม
ดูทุกซีนเลยครับตั้งแต่ EP 1 จน EP 12 เลยครับผม
ห้ามพลาด
ห้าม
จะ
ดู
พลาดเลย
ได้ด่าหมิงต่อนะ
ใช่
ครับผม
ดูตั้งแต่ EP 1ครับให้ดูแค่แบบช่วง EP 1แรกๆก็ได้เพราะว่าดูแล้วเชื่อว่าจะติดแน่นอนเพราะว่ามันสนุกครับ
อ่ะขอแค่เริ่ม EP 1 ขอแค่เริ่ม
ใช่ครับ
EP 1ครับผม
โอเคโอเคเนาะโอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณ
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 ครับขอบคุณนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่ๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ